ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ สี่ มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับพี่น้องมาพบกันคลิปแรกนะครับผม อยู่ที่บ้านแสนสุขนะครับผมตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับวันนี้ก็นะครับเอาสินค้านะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับมีเข้ามาใหม่นะครับผม เป็น อุปกรณ์ตู้นะครับกับแหลกด้วยพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมตัวอื่นกันนะครับเดี๋ยวตัววันนี้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะมานำเสนอกันนะครับพี่น้องมาเริ่มจากตัวนี้เลยนะครับพี่น้องเป็นตู้ สิบห้า นิ้วนะครับสิบห้า นิ้วของค่ายเดคอนนะครับสิบห้า นิ้วเดคอนนะครับทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับเป็นตู้พลาสติกนะครับตัวนี้นะครับเป็นดอกสิบห้า นิ้วนะครับสิบห้า นิ้ว ไว้นะครับไว้ขนาดสามนิ้วด้วยพี่น้องนะครับสิบห้า นิ้วไว้สามนิ้วนะครับแหลมคอม ซี ซี นะครับเดิมๆโรงงานนะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพมาเยี่ยมเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีตำหนินะครับ เสียงดีแน่นอนพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ กำลังวัตต์แม็กนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับมีทั้งหมดสองใบนะพี่น้องนะครับผมขายเพียงใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยพี่น้องนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ตู้มาตินนะครับมาตินสิบห้า นิ้วนะครับตัวนี้พร้อมดอกนะครับไม้อาแท้ยี่สิบมิลนะครับสีสวยนะครับดอกสวยกิ๊กเลยพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับอันนี้ก็ใบละ สองพันห้าร้อย นะพี่น้องพร้อมส่งนะครับใบละ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับเป็นตู้ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับสีระเบิดนะครับมุมพลาสติกนะครับผมด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับท่านใดหาอยู่เด้อตัวนี้เสียงดีนะครับผมเบียดหนักแน่นนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนเข้ามารับเองนะครับผมคิดแค่ใบละ สองพัน บาทพอนะครับสำหรับตู้สิบห้า นิ้วนะครับแล้วก็ มาที่ตู้สิบสอง นิ้วนะครับสิบสอง นิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับของค่าย K Sound สารพีนะครับตัวนี้ สามารถใส่นะครับผมปากแต่ได้นะครับปากแต่แปดคูณแปดนะครับ ใส่ได้นะครับแปดคูณแปด เก้าคูณเก้าใส่ได้นะครับและที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถใส่แหลมตองแปดได้เลยนะครับใส่แหลมตองแปดได้เลยนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับผมสลักลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ ชุดแขวนนะครับ มาตรฐานนะครับ ตะแกรงเหล็กนะครับฟิลเตอร์นะครับผม ตะแกรงปั๊มนะครับเป็นตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับของค่าย สารพีนะครับเคซาวสารพีได้พี่น้องนะครับชุดหกใบนะครับขายแค่ หกพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับรับเองชุดละ หกพัน บาทนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวต่อไปนะครับผมเป็นตู้ของค่าย นะครับลักอิเล็กทรอนิกส์นะพี่น้องนะครับผมมาพร้อมดอกนะครับดอกสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้แม่เหล็กใหญ่มากพี่น้องนะครับไว้สามนิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับแหลมเป็นแหลมตองแปดนะครับ สามารถใส่ปากแปดคูณแปดได้ตัวนี้นะครับใส่แหลมตองแปดได้ใส่แปดคูณแปดได้นะครับนะครับ ดอกสิบสองนิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่มากตัวนี้นะครับแม่เหล็กขนาดนะครับ ยี่ ยี่สิบสองมิลนะครับอ่ะยี่สิบสองมิลนะครับขนาดเท่ากับสิบแปดนิ้วเลยนะครับ อ่ะสองร้อยยี่สิบสองมิลอ่ะสองร้อยยี่สิบมิลนะครับขออภัยนะครับอ่ะสองร้อยยี่สิบมิลนะครับขออภัยยี่สิบสองเซนนะครับยี่สิบสองเซนสองร้อยยี่สิบมิลนะครับ ขนาดความหนานะครับอยู่ที่สามสิบมิลเลยนะครับพี่น้องนะครับ แม่เหล็กใหญ่มากนะครับตัวนี้ทำ ทำเบสได้ทำกลางได้นะพี่น้องนะครับนี่ครับสีสวยนะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับดอกไม้เอี่ยมนะครับดอกเพิ่งซื้อตอนปีใหม่พี่น้องนะครับ แม่เหล็กสองร้อยยี่สิบมิลนะครับขนาดเดียวกับสิบแปดนิ้วเลยนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับตู้นี้หนักมากนะครับหนักมากหนักที่ดอกลำโพงนะครับ นะครับใบละ สามพันสองร้อย บาทนะครับตะแกรงฟิลเตอร์อย่างดีเลยนะครับใบละ สามพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับเองใบละ สามพัน บาทเด้อสำหรับตู้สิบสองนิ้วนะครับของค่ายรักอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมมีบาร์แขวนให้นะครับ มีบาร์แขวนให้นะครับผม ตะแกรงนะครับติดฟิลเตอร์นะครับ ดอกไม้เอี่ยมเลยนะครับพี่น้องดอกไม้เอี่ยมเลยนะครับผมทั้งกลางทั้งแหลมนะครับผมแม่เหล็กใหญ่มากตัวนี้นะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับสองร้อยยี่สิบมิลนะครับท่านใดหาอยู่นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่ตู้สิบสองนิ้วนะครับของช่างชนพนมดงรักนะครับช่างชนพนมดงรักนะครับมาพร้อมดอก เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี โครงปั๊มนะครับแล้วก็แหลมนะครับจรวดนะครับ ขนาดต้องแปดนะครับของ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้มาชุด เอ็น พี อี เลยนะครับผมไม่อัดแท้พร้อมชุดแขวนนะครับผมราคานะครับ อ่าสองใบพร้อมชุดแขวนนะครับ ห้าพัน บาทพร้อมส่งนะครับรับเอง สี่พันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้นะครับสองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นตู้ภาคกลางด้วยพี่น้องนะครับ สามารถใส่ ปากแต่ได้นะครับดัดแปลงสายแหลมได้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับใน Eagle Sound นะครับตัวนี้ ตะแกรงปั๊มนะครับฟิลเตอร์นะครับนี่ครับตู้สีสวยพี่น้องนะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับผมหูจับมีสี่ตัวนะครับหูจับสี่ตัวนะครับด้านหลังสองนะครับ อ่านี่ครับด้านข้างอีกข้างละหนึ่งนะครับ หูจับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับงาน ซี เอ็น ซี สวยๆนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับตู้เปล่านะครับตู้เปล่าใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้เข้ามารับเองได้พี่น้องนะครับส่วนท่านไหนต้องการให้ส่งนะครับผมค่าส่งใบละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่ะท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะพี่น้องนะครับและก็มาดูที่ตู้นะครับ แอล ดี เอส นะครับผมหรือว่าลูกโดดซาวนะครับผมชัยภูมินะครับ นี่ครับตู้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็นตู้ เอ็ม สาม นะครับ เอ็ม สาม นะครับขนาด กระทัดรัดนะครับตัวนี้ขนาดนะครับไม่ใหญ่นะครับขนาดไม่ใหญ่นะครับ ก็ถ้าใส่ดอกนะครับไม่หนักมากก็สามารถยกคนเดียวได้นะครับ แต่ตัวนี้มากระดอกโหดนะครับมากระดอกอย่างโหดเลยนะครับเป็นดอกไว้ห้านิ้วแม่เหล็กสองชั้นนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีตู้ใหม่สองใบนะครับยังไม่เคยใช้งานนะครับ แล้วก็ตู้มีดอกนะครับทั้งหมดหกใบนะครับ นี่ครับสีสวยนะครับไม้เอี่ยมนะครับไม้อาแท้ยี่สิบมิลนะครับงาน ซี เอ็น ซี นะครับผมตะแกรงเหล็กนะครับของค่ายลูกโดซาวนะครับผม แอล ดี เอส นะครับ นะครับเป็นโลโก้ใหม่นะครับโลโก้ใหม่ของทางร้านเลยนะครับ กับสวยๆนะครับ เดี๋ยวขนาดเดี๋ยวผมวัดให้พี่น้องดูนะครับผมความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบหกเซนนะครับห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับสำหรับตู้ใบนี้นะครับห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับความสูงนะครับสูงอยู่ที่ ห้าสิบสองนะครับผมห้าสิบสองเซนนะครับผมขนาดเล็กมากนะครับ ห้าหกห้าสองนะครับผมห้าหกห้าสองนะครับส่วนความลึกนะครับความลึกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนนะครับความลึกอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับตรงนี้นะครับผมนี่ครับตู้ไซส์ ค่อนข้างมินินะพี่น้องนะครับผมครับใบไม่ใหญ่นะครับผมเคลื่อนย้ายง่ายนะครับท่านใดหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่มีสองใบนะครับตู้ใหม่มีสองใบนะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับผมนี่ครับงาน ซี เอ็น ซี สีสวยเลยนะครับผม เนี่ยมาพร้อมดอกนะครับดอก หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แม่เหล็กสองก้อนนะครับนี่ครับตู้ใหม่นะครับ ยังไม่เคยขันน็อตนะครับยังไม่ยังไม่มีรอยน็อตนะครับตัวนี้ผมยึดน็อตนะครับฝาไม่ให้มันร่วงเฉยๆนะครับแค่ตัวเดียวนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ตู้ไม่เคยใช้งานนะครับผมขออนุญาตนะครับขายคู่นี้นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ตู้ใหม่นะครับขายคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับรับเองนะครับค่าส่งใบละห้าร้อยนะพี่น้องนะครับท่านใดสนใจนะครับค่าส่งใบละห้าร้อยนะครับส่วนอีกหกใบนะครับตู้ที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับผมก็สภาพใหม่เหมือนกันพี่น้องนะครับสภาพแทบไม่ต่างกันเลยนะครับผมก็รับเองใบละ สองพัน นะครับรับเองใบละ สองพัน นะครับ พร้อมจะส่งก็ใบละห้าร้อยนะครับพี่น้องนะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับพร้อมดอกนะครับนี่ครับถ้าซื้อพร้อมดอกนะครับพี่น้องนี่ครับดอก หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดอก แปดร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับแม่เหล็กสองชั้นนะครับ นี่ครับแม่เหล็กสามสิบมิลสองชั้นนะครับหนาๆเลยนะครับแม่เหล็กนะครับตัวนี้แม่เหล็กกว้างถึงสองร้อยห้าสิบมิลนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับสองร้อยห้าสิบมิลนะครับไว้ห้านิ้วนะครับพี่น้องนะครับ แม่เหล็กสองร้อยห้าสิบมิลนะครับผมหนาสามสิบมิลสองชั้นนะครับ ไว้ห้านิ้วนะครับสเปคใหญ่ๆนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับรักอิเล็กทรอนิกส์ขายอยู่ที่ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้เพิ่งซื้อนะครับเพิ่งซื้อปีใหม่เมื่อกี้เองครับไม่ ยังไม่ถึงเดือนพี่น้องนะครับอายุยังไม่ถึงเดือนนะครับอ่ะมือสองนะครับผมขายแบ่งปันพี่น้องเพียงใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับดอกนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับค่าส่งนะครับค่าส่งขอใบละสองร้อยด้วยพี่น้องนะครับเพราะว่าผมจะซื้อลังใหม่นะครับซื้อลังใหม่ซื้ออะไรแพ็คให้อย่างดีนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่าดอกค่อนข้างหนักนะพี่น้องนะครับผมต้องซื้อลังอย่างหนานะครับ เฉพาะลังก็ร้อยกว่าบาทแล้วพี่น้องนะครับค่าส่งน่าจะไม่คุ้มสำหรับผมนะพี่น้องนะครับ ท่านที่ได้ไปน่าจะคุ้มกว่านะครับยังไงก็เกินสองร้อยแน่นอนนะครับสำหรับต้นทุนการส่งนะครับ ดอกละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าท่านไหนรับนะครับตู้พร้อมดอกนะครับ ลดไปเลยห้าร้อยบาทนะครับผมเหลือใบละ ห้าพัน บาทนะครับเหลือใบละ ห้าพัน บาทนะครับคุ้มๆพี่น้องนะครับผมได้ ตู้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบเกือบมือหนึ่งนะครับไปใช้งานนะครับดอก บอกเลยว่ามือหนึ่งก็ไม่แปลกนะพี่น้องนะครับเพราะว่า ดอกใหม่มากนะครับอายุยังไม่ถึงเดือนนะครับ นะครับตู้พร้อมใช้นะครับหกใบนะครับ เอาแค่ใบละ ห้าพัน บาทพอนะครับใบละ ห้าพัน บาทนะครับสวยกิ๊กพี่น้องนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ช่วงนี้งานเยอะด้วยพี่น้องนะครับเดี๋ยวปี หลังปีใหม่ก็จะมี งานกฐินนะครับงานผ้าป่านะครับ งานบันเทิงงานรื่นเริงภาคอีสานเราจัดได้ปกตินะครับแต่เป็นช่วงนี้นะครับ ยาวไปถึง นั่นนะครับ สงกรานต์นะครับแล้วก็ เข้าพรรษาเลยนะครับผมนะครับช่วงนี้งานแถวอีสานค่อนข้างจะแน่นๆนะครับท่านไหนหาไว้ใช้งานนะครับแล้วก็มาที่แร็กนะพี่น้องนะครับตัวนี้เป็น แร็กอเนกประสงค์นะครับแร็กอเนกประสงค์นะครับนี่ครับ สามารถเอาไปใส่อาหารได้พี่น้องนะครับใส่อาหารได้นะครับใส่สายไฟได้นะครับนี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะพี่น้องนะครับแร็กสะอาดนะพี่น้องนะครับผมยัง ไม่ผ่านการใช้งานหนักนะครับตัวนี้นะครับผมสภาพยังใหม่เลยนะครับภายในนะครับ ความความยาวตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับยาวห้าสิบห้านะครับ ความลึกตรงนี้อยู่ที่สามสิบเก้านะครับ กว้างสามสิบเก้านะครับลึกนะครับ ลึกอยู่ที่สี่สิบเก้าเซนนะครับ ลึกอยู่ที่สี่สิบเก้าเซนนะครับผมถ้าใส่ฝาเข้าไปแล้วนะครับความสูงนะครับความสูงจากพื้นทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ หกสิบสี่เซนติเมตรนะครับหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับนะครับไม้เอี่ยมนะครับสวยๆเลยนะครับครับสามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลายนะครับผมให้เก็บของเก็บเสื้อผ้านะครับเก็บสายไฟนะครับเก็บอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ หรือว่า ใส่อาหารได้นะครับอาหารแห้งนะครับ ได้หมดเลยพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับใส่ข้าวสารยังได้เลยนะครับ ใบละนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่แหลกใหญ่นะพี่น้องนะครับคลิปนี้ผมจัดโปรนะครับจัดโปรนะครับอ่าไม่เอากำไรแล้วพี่น้องนะครับผมอ่าขายแบ่งปันพี่น้องนะครับตัวนี้ขายแบ่งปันพี่น้องนะครับเอาไว้เก็บเครื่องเสียงนะครับเก็บตู้ลำโพงใหญ่ๆได้นะครับอ่าไว้เก็บ อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับผมเก็บอุปกรณ์เวทีนะครับเก็บได้นะครับหรือว่า จะเอาไปใช้งานอื่นอเนกประสงค์ได้หมดนะพี่น้องนะครับผมว่าจะเก็บเสื้อผ้านะครับเก็บที่นอนนะครับเก็บ อุปกรณ์ในบ้านนะครับผมให้ดูเป็นระเบียบนะครับตัวนี้สามารถวางซ้อนกันได้นะครับขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่มากนะครับใส่ตู้เบสได้นะครับตัวนี้ใส่ตู้เบสได้สองใบเลยนะครับใส่ตู้กลางสี่ใบหกใบใส่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ใส่กลางใส่มอนิเตอร์ใส่ได้นะครับรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างตัวนี้อยู่ที่ แปดสิบหกเซนติเมตรนะครับผมแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แปดสิบหกเซนติเมตรนะครับผม อันนี้วัดภายในนะครับถ้าวัดภายนอกอยู่ที่เก้าสิบกว่านะครับความสูงนะครับความสูงอยู่ที่เก้าสิบหกเซนนะครับเก้าสิบหกเซนนะครับ อ่ะขออภัยนะครับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเซนนะครับผมความสูงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับอันนี้ลึกนะครับลึกพี่น้องลึกอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับลึกเก้าสิบหกนะครับขนาดกว้างนะครับกว้างแปดสิบหกนะครับสูงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ลึก เก้าสิบหกนะครับผมใส่ตู้เบสได้เลยพี่น้องนะครับเก็บตู้เบสได้สองใบนะครับเก็บกลางได้ สี่ถึงหก ใบเลยนะครับ หรือว่าเก็บอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับพี่น้องนะครับหมดฤดูกาลนะครับเก็บของนะครับของเราก็จะไม่เก่าไม่ช้ำนะครับเวลาขายนะครับ ก็ราคาไม่ตกนะพี่น้องนะครับตัวนี้ ช่วยได้เยอะนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีสินค้านะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อนะครับเลือกชมนะครับกันนะครับเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะครับผมปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำรวยเงินทองด้วยพี่น้องนะครับ ก็ อ่าขอให้ทุกทุกท่านนะครับ สมหวังนะครับ อ่าดังที่ตั้งใจไว้นะครับ ผมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับผมอ่าท่านใดต้องการซื้อสินค้านะครับ ผมเน้นเบอร์โทรนะครับ หรือว่าทักไลน์เท่านั้นนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับ เบอร์ไลน์เป็น ไอ ดี เด้อพี่น้องนะครับ ไอ ดี ก็เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผม